เบาๆค่ะเบาๆเอ้ยตึงไปหมดเลยเนี่ย ถึงบันไดไล่เส้นให้นะคะ
อื
ถ้ามีเกร็ง
ม
อืม
นะคะ
อืม ปกติให้กินอะไรก็ไม่กินนะลูก
อืม
ใจที่ฉันได้ยินเสียง
พอทุเรียนนี่เอาใหญ่เลยใช่ไหมคะชอบมากเลยใช่ไหมคะ
อืม
อ้ำใหม่อ้ำอ้ำพ่อจ๋าป้อนหน่อย
แต่ไม่
อืมเอาอีก
เพราะหล่อนเอง
อ้ำ
ไหมคะ
อ้ำ
อ้าม อืมฮึ
โอ้ยเด็กงับทุเรียนเนี่ย
อ๋อโอเค
มันโดนเม็ดอะพ่อใช่ไหม
โอไหนไม่โดนเต็มเต็มเลยลูก
ดูแลฉันมันนาน
อ้ำ
อ้าม
นานจนฉันเองก็คิดไม่
อ้ำ
อุ้ย
ออก
ติดมือโอ
ติดนิ้วโอ้
้
กินเอง
โอ้แม่จะโอเคเก่งมากลูกเอาเข้าปากเองเลยอร่อยใช่ไหมคะอร่อยไหมคะ
อืมโอเค
อร่อย
อยากอยู่เป็นเพื่อนนี่ มันจะอะไรก็ต้องติดห่วง
อ้ำ โอ้โหพี่ปิมลูก